ค่ะ你好大家好นะคะ มาพบกับเซลล์มิลินนะคะ ที่ OJ รังสิตนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะพามาชมเจ้า J6 นะคะ J6 นะคะ ดูข้อเปรียบเทียบระหว่างเจ้า J6T นะคะ กับเจ้า J6 ขับ 2 นะคะมาดูเลย ตัวนี้นะคะตั้งแต่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้ากระจังหน้านะคะ ก็จะคล้ายๆกันนะ แต่เจ้า J6T เนี่ยเขาจะเพิ่มมานิด ในเรื่องของตัวกันชนด้านหน้านะคะ ที่เท่นะคะ แล้วก็จะมี ไฟ ตัดหมอกให้ด้วยนะคะ นี่เลยไฟตัดหมอก LED เลยนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็เจ้า J6 นะ J6T นะคะ สิ่งที่เพิ่มมาก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ที่ตีโป่งขึ้นมานะ ตัวนี้นะคะ รวมถึงพี่ปิ๊งช่วยแพนลายแม็กหน่อยนะคะแม็กนะคะ ถ้าสำหรับเจ้า J6 Pro J6 ขับ 2 นะคะ ลายแม็กก็จะเป็นลายนี้นะคะ ขอบ 18 ค่ะสำหรับนะคะ J6T นะคะ ลายแม็กลายใหม่นะคะ รมดำมาอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะขอบ 19 นะคะ หน้ายางก็245/55 R19 นะคะสำหรับ J6T คันนี้นะคะสำหรับราคาปีใหม่นะคะ ก็เริ่มต้นที่ 849,000 นะคะ แล้วก็จะมีขับ 4 นะคะ ที่ราคา 1 ล้านกับ 49,000 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้เลยนะคะ J6T นะคะ 1,079,000 บาทนะคะ โอเค มาดูความแตกต่างของระหว่างเจ้า J6T กับ J6 นะคะ ตัว Long Range ตัวนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะก็อาจจะดูแตกต่างกันไม่มากเนาะ แล้วก็ด้านข้างแม็กนะคะ เดี๋ยวพี่ปิ๊งลองแพนกล้องให้หน่อยนะคะ รอบคันของเจ้า J6T นะคะ ตัวนี้นะ พี่มิลินชอบมากเลยค่ะ ปีใหม่นี้ก็คือ เจ้าตัวนี้นะคะ ด้านหลังนะคะที่เก็บสัมภาระ ด้านหลังนะคะ เท่มากเลยนะ กล่องบุมาอย่างดีเลยนะคะสำหรับ 2 ตัวนี้นะคะ ความแตกต่างเท่คนละแบบนะคะ ก็ท่านไหนนะคะที่จะเป็นวัยรุ่นพลังถ่านนะคะ ช่วงนี้นะคะพี่มิลินรับสมัครสมาชิกกันอยู่นะคะ โทรเข้ามาที่ 093-256-6862 นะคะ โทรเข้ามาถามโปรโมชั่นได้เลยนะคะ โอเค ตัวนี้นะคะ ดูรอบคัน เดี๋ยวให้พี่ปิ๊งพาดูรอบคันนะคะ ชอบไหมคะ ถ้าตัวนี้ก็จะมีสีดำสีแดงนะคะ หลักๆเลยนะคะ สีดำสีแดง สีขาวเนาะพี่ปิ๊ง สามสีหลักๆ ถ้าเป็นเจ้า J6 นะคะ 4 wheel ขับ 4 นะคะ ก็จะมีเป็นสีขาวนะคะ สีเทานะคะ สีเงินนะคะ สีดำ สีเขียวภายในเขียวนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามพวกสเปครถนะคะ หรืออยากทดลองขับนะคะ โทรเข้ามาหาพี่มิลินได้นะ ที่เบอร์ 093-256-6862 นะคะ ยินดีให้บริการนะคะ แล้วก็ยินดีดูแลทุกท่านนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ใจเจียนค่ะ